มหกรรมการศึกษาต่อต่างประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน เทียกา Study Abroad Fair ครั้งที่ สี่สิบ จัดโดยสมาคมไทยแนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศหรือเทียกา สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคมนี้ สิบ โมงถึง หนึ่ง ทุ่มที่ฮอลล์ สอง ศูนย์ประชุมไคส์จังหวัดขอนแก่น พบพี่ๆ NZ Study ที่เดียวได้ข้อมูลถึง ห้าสิบ สถาบันการศึกษาในนิวซีแลนด์กับ สาม บูธนี้ บูธโครงการแลกเปลี่ยน YSEP Cooperated by N Z Study สัมผัสประสบการณ์ในนิวซีแลนด์ช่วงปิดเทอม ที่ได้ทั้งฝึกภาษาอังกฤษท่องเที่ยว พร้อมเรียนรู้วัฒนธรรมฉบับชาวกีวี เลือกได้ทั้งระยะสั้น สามถึงแปด สัปดาห์ หรือระยะยาว หนึ่ง เทอมถึง หนึ่ง ปี รับน้องๆอายุตั้งแต่ สิบถึงสิบเจ็ด ปี มีโรงเรียนที่ร่วมโครงการ ยี่สิบหก โรงเรียนดังนี้ค่ะ Auckland Grammar School Botany Downs School Cambridge High School Cashmere High School Glendoveer College Hamilton Girls High School Kerikeri High School Macleans College Maidstone Intermediate School Marinsville College Mount Albert Grammar School North Cross Intermediate School Onslow College Palmerston North Boys High School Palmerston North Girls High School Greens High School Rangitoto College Sacred Heart College Lower Hutt South Otago High School Saint Margaret College Taradale High School Te Puke High School Upper Hutt College Wellington High School Wanganui Girls College Wanganui High School มาพร้อมโปรแกรม Summer Camp ทั้งเกาะเหนือและเกาะใต้ เกาะเหนือที่เมืองเวลลิงตันและพาราพราอูมู สิบสี่ มีนาคมถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวม สาม สัปดาห์ รับน้องๆอายุ สิบถึงสิบแปด ปี เข้าเรียนที่โรงเรียน Raumati Beach School Kena Kena School Kapiti College Rarua Intermediate School Onslow College ไฮไลท์ทริปประทับใจไม่รู้จบ เยี่ยมชมรัฐสภาทรงรวงผึ้งและสถานทูตไทย Te Papa Museum พิพิธภัณฑ์แห่งชาติสุดล้ำ Wellington Zoo and Zealandia เจอสัตว์หายากใกล้ชิด Cable Car Lambton Quay Shopping Mount Victoria จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่สวยจนต้องหยิบกล้อง เกาะใต้เรียนและเที่ยวสี่เมือง Queenstown Dunedin Balclutha and Arrowtown สาม สัปดาห์ สิบเก้า เมษายน ถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รับน้องๆอายุ สิบสอง ถึง สิบแปด ปี เข้าเรียนที่โรงเรียน South Otago High School ท่องเที่ยวสี่เมืองสวยในเกาะใต้ เมืองท่องเที่ยวสุดอลังการ Queenstown Dunedin เมืองมหาวิทยาลัยเก่าแก่ Balclutha เมืองเล็กอบอุ่นเป็นที่ตั้งของโรงเรียน Arrowtown เมืองเล็กแนววินเทจ สวยเหมือนหลุดมาจากหนัง Short Program แปด สัปดาห์ เรียนเต็มเวลาในโรงเรียนมัธยมของนิวซีแลนด์ เลือกได้จาก เก้า โรงเรียนคุณภาพ ทั้งสหศึกษา หญิงล้วน ชายล้วน หรือระดับ Intermediate ในเมืองโอ๊กแลนด์และแฮมิลตัน มีโรงเรียนดังนี้ค่ะ Cambridge High School Cambridge Middle School Fairfield Intermediate School Hamilton Girls High School Pakuranga College Papatoetoe High School Rose Hill College Saint John's College และ Waiuku College บูธ Learning Hawke's Bay เครือข่ายของโรงเรียนและสถาบันการศึกษาในพื้นที่ Hawke's Bay ส่งเสริมการเรียนรู้และเปิดโอกาสให้นักเรียนจากทั่วโลก ได้มาสัมผัสประสบการณ์การเรียนและใช้ชีวิตที่นี่ มีโรงเรียนในเครือ สิบสอง แห่งดังนี้ค่ะ Central Hawke's Bay College Hastings Boys High School Hastings Girls High School Havelock North High School Iona College Lindisfarne College Napier Girls High School Sacred Heart College Napier Saint John's College Tamatea High School Taradale High School William Colenso College และบูธของโรงเรียน Kaikorai Valley College โรงเรียนสหศึกษาที่เมืองเดเนดิน รับน้องๆ เยีย เจ็ดถึงสิบสาม อายุ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ปี ระบบการเรียนเป็นระบบ เอ็น ซี อี เอ จัดหาที่พักแบบโฮมสเตย์ค่ะ ลงทะเบียนเข้าร่วมงานสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย งานมหกรรมการศึกษาต่อต่างประเทศสุดยิ่งใหญ่ครั้งที่ สี่สิบ นี้ ได้คัดสรรสถาบันและกิจกรรมมาเพื่อการเรียนต่อต่างประเทศโดยเฉพาะ ภายในงานพบข้อมูลทุนการศึกษาและเจาะลึกข้อมูลจากสถาบันในต่างประเทศมากกว่า สี่สิบ สถาบัน สถานทูต เอเจนซี่ และกิจกรรมมากมาย ทั้งนี้ยังมาพร้อมกับรุ่นพี่คนดังที่นำประสบการณ์มาแชร์กันอย่างอัดแน่น พิเศษแค่ภายในงานเท่านั้นค่ะ ทุกสถาบันในนิวซีแลนด์สมัครกับ N Z Study ได้เลยนะคะ ติดต่อทีมงาน N Z Study ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สี่ หก สอง เจ็ด หรือว่าแอดไลน์พวกเราค่ะ at N Z Study ใครที่กำลังมองหาโปรแกรมเรียนต่อต่างประเทศทั้งระยะสั้นระยะยาว ไม่ว่าจะเป็น Summer Camp Exchange Program แลกเปลี่ยน Work and Travel Language School High School หรือ University งานนี้มีครบ จบทุกเรื่องเรียนต่อนอก แล้วพบกันที่บูธนิวซีแลนด์ค่ะ